สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nan Khanann ครับทริปนี้จะเป็นทริปที่ผมจะพาไปท่องเที่ยวฤดูฝนในภาคตะวันออกนะครับก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดปราจีนสระแก้วนะครับ ระหว่างทางที่ขับมาจากกรุงเทพท้องฟ้าสีสวยมากครับแต่ไม่รู้ว่าแฝงไปด้วยความน่ากลัวหรือเปล่านะก็ฝนก็ตกตกหยุดหยุดระหว่างทางบ้างนะครับใช้เส้น304เส้นหลักที่พาดผ่านปราจีนบุรีนี่แหละครับ แล้วก็แยกไปได้หลายอำเภอนะครับนี่ถึงแยกพนมสารคาม แล้วก็ตัดเข้าถนนเส้นเข้าตัวจังหวัดสระแก้วครับใครว่าวิวธรรมดาหรือเหนื่อยๆไม่รู้นะครับแต่ผมว่าวิวถนนตัดเข้าจังหวัดเนี้ยสวยมากในยามเช้านะครับ
ทิวทรงทิวสนด้วยนะ
เราจะ ตะโกนดีไหมหรือยังไงแต่ด้วยความที่เรา
ต้นยูคาไม่ใช่เหรอ
ยังเป็นเด็กอยู่พี่ยังคิดว่า ถ้าเราพูดหรือว่าส่งเสียงเนี่ย
อ๋อนี่
เออ
เราโดนแน่เราโดนลูกหลงแน่ๆก็เลย เงียบกันก่อน
สวย
และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ
ใช่ และเราก็แวะมาถึงที่อเมซอนสระแก้วขาออกตอนเวลา 7:06 ถือว่าเร็วนะครับทั้งที่ฝ่าฝนมานะก็ถือว่าโอเคละแสงแดดในยามเช้าโอเคมากๆวันนี้นะครับ
ถึงเขตจังหวัดสระแก้วแล้วเราจะเจอป้ายบอกสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะ และเจอป้ายไปยังอำเภอต่างๆวิ่งไปบุรีรัมย์ก็ได้นะครับคือเชื่อมไปถึงเส้นอีสานใต้ได้และก็มีป้ายไปสู่อำเภออรัญญประเทศเป็นชายแดนนะครับที่รู้จักกันดีสุดก็คือตลาดโรงเกลือ แต่วันนี้ที่ผมจะไปเที่ยวคือ
อุทยานประวัติศาสตร์
อุทยานประวัติศาสตร์สะดกก๊อกธมครับ
โหดูความกว้างขวางนะครับ เราก็คงได้เดินออกกำลังกายตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้มาตอนเขาเปิดเลยนะครับ 8:30 นะ น่าจะเป็นคนแรกๆของที่นี่นะครับ ปกติตรงนี้จะเป็นสระนะครับแต่ว่า ตอนนี้น้ำแห้งนะครับ เนื่องจากเหมือนเพิ่งเข้าสู่ฤดูฝนน้ำก็ยังไม่มานะ ถ้าเกิดเดือนกรกฎาคมสิงหานี่ก็จะเป็นน้ำเยอะ
วิกิพีเดียบอกว่าปราสาทสะดกก๊อกธมเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทยภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร
นี่นะครับ สะดอกก๊อกธมนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรม เป็นโบราณสถานที่ใหญ่และสำคัญของจังหวัดสระแก้วตั้งอยู่ในอำเภอโคกสูงครับ ประวัติความเป็นมานั้นปราสาทสร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลงตามลักษณะศิลปะขอมแบบคลังปราบประวนสร้างเสร็จในคริสตศตวรรษที่ 11ในสมัยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่ 2ในบริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาทมีคำจารึกเป็นภาษาสันสกฤตความยาว 340 บรรทัดระบุความเป็นมาของการก่อสร้างปราสาทแห่งนี้
ผ่านชั้นแรกมาแล้วนะครับจากเมื่อกี้นะ สวยงามนะครับ แล้วเราก็กำลังจะผ่านไปชั้นที่2นะครับ นี่
ต่อมีการพบหลักศิลาจารึกสะดกก๊อกธมหลักที่2ซึ่งจดบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชนชาติขอมเป็นช่วงระยะเวลาถึง200ปีนับจากรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่2 พ.ศ. 1345 ถึง 1393 กษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรเมืองพระนครและเปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบเทวราช
ศิวลึงนะครับ ศิวลึง จำลอง นี่นะครับ
ถ่ายวิวมุมสูงก็ได้ประมาณนี้นะครับกล้อมๆแก้มๆนะ
ตึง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 
คำว่าสะดกก๊อกธมแปลได้2ความหมาย ความหมายที่1แปลว่าปราสาทขนาดใหญ่ที่มีต้นกกขึ้นรกรุงรัง ความหมายที่2แปลว่าเมืองที่มีต้นกกขึ้นรกในหนองน้ำใหญ่ เพราะมีหนองน้ำเป็นบารายเก่าขนาดใหญ่อยู่ติดกับปราสาททางทิศตะวันออก โดยส่วนตัวผมว่าขลังนะครับ แล้วก็สวยงาม และนี่ก็จะเป็นในส่วนของ พิพิธภัณฑ์ของเก่านะครับ แล้วก็การบอกเล่าความเป็นมาแบบละเอียดนะ ท่านใด ที่มาเที่ยวที่แห่งนี้แล้วก็จะได้ชมทั้งความสวยงามของธรรมชาติและความรู้ไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่โอเคเลย และนี่ก็คือสะดกก๊อกธม อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วครับ
32 กิโลเมตรครับ
จากอำเภอโคกสูงต่อไปยังอุทยานแห่งชาติปางสีดาครับ ในระยะทาง 32 กิโลเมตร
ทางไป อุทยานชาติปางสีดานะครับ
สมกับทริปเที่ยวฤดูฝนแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติปางสีดา แต่วันนี้ติดงานวิ่งเทรลฤดูฝนครับ ของที่นี่นะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังเข้าไม่ได้นะครับ ต้องเข้าหลังเที่ยงกว่า แต่ว่า
ระหว่างรอก็เลยเปลี่ยนแผนมานั่งชิลๆชิคๆที่ กำลังจะถึงนี่เลยนะครับ คาเฟ่แห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อแถวๆนี้นะ
ผมพามาวูดเฮาส์เขาฉกรรจ์อันขึ้นชื่อครับ ก็อยู่ เลยจากตัวเมืองมา 24 กิโลนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นวิวเขาฉกรรจ์นะครับ มีสวนดอกไม้เล็กๆนะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ search รีวิวใน Google ก็จะเจอร้านนี้ขึ้นแรกๆครับ search ว่าคาเฟ่น่าเที่ยวสระแก้วนะครับ เขาก็จะแนะนำร้านนี้เป็นร้านแรกๆเลยนะครับ ก็โอเคนะ
บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย
เออใช่
มีซุ้มให้นั่งกินนั่งจิบกาแฟและมองวิวสวยๆแบบนี้เยอะนะครับ
นี่นะครับวิวข้างหลังที่สวยงามมากนะ ของ วูดเฮาส์เขาฉกรรจ์นะครับ
ลมพัดเย็นดี เดี๋ยวผมสั่งอะไรกินดูนะครับ หน้าตาอาหารและเครื่องดื่มที่ผมสั่งก็ประมาณนี้ ข้าวผัดโอเคใช้ได้ กำลังดี เครื่องดื่มดีโอเค ส่วนเมนูขึ้นชื่อก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับหมูกรอบนี่แหละครับ ผมก็ว่า ดีเลยล่ะ ถ่ายลง TikTok ติ๊กใจสักนิดนะครับ ก็จะเป็นบริเวณลานกว้างๆที่เราสามารถเดินไปชมวิวได้ตามจุดต่างๆนะครับ และนี่ก็คือ Wood House Cafe จังหวัดสระแก้วไปมาไม่ยากครับ
ใช่
วิวดีงาม ไปต่อ
วันสุดท้ายก็ต้องได้กลับมาตอนบ่ายนะครับ ก็ตอนนี้เขาวิ่งเสร็จแล้วนะครับนางสีดา ยินดี ต้อนรับ
อุทยานแห่งชาติปางสีดาเป็นอุทยานที่ขึ้นชื่อเรื่องการที่คนมาชมผีเสื้อครับ ก็ เยอะมากนะคนบอก ต่อๆกัน
นี่นะครับบินว่อนเต็มเลยนะครับไป
วิกิพีเดียบอกว่าอุทยานแห่งชาติปางสีดาตั้งอยู่ท้องที่อำเภอวัฒนานคร อำเภอเมืองสระแก้ว และ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีน ครอบคลุมพื้นที่ 500,000 กว่าไร่ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามหลายแห่ง ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะเป็นที่ศึกษาเรื่องสัตว์ป่าที่สำคัญ เพราะมีสัตว์ป่าหายากและนกกว่า 300 ชนิด มาดูความอลังการของผีเสื้อที่นี่ดีกว่านะครับ เยอะแยะมากมายมหาศาลนะ การมาถ่ายรูปคู่กับผีเสื้อเนี่ย เขาก็จะห้ามเหยียบดินบางที่ที่เป็นโป่งของมันนะครับ ก็ตามนี้นะ คือปังคือดีมาก ไม่เคยถ่ายกับผีเสื้อเยอะขนาดนี้มาก่อนครับ นอกจากผีเสื้อแล้วอุทยานแห่งนี้ยังขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งคือน้ำตกปางสีดาครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยมากในฤดูน้ำมากนะ ผีเสื้อที่เป็นพระเอกดาวเด่นประจำอุทยานแห่งชาติปางสีดา คือผีเสื้อลายซิกแซกนะครับ ซึ่งผมก็เห็นเป็นบางครั้งนะที่มาชม แล้วก็ Travel กระปุกบอกว่าช่วงเวลาที่จะได้เห็นผีเสื้อมาบินอวดโฉมเป็นจำนวนมากคือช่วงสายครับ ประมาณ 9 โมงถึง 11 โมงนะ และก็จะเป็นช่วงเย็น บ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นนะครับ ในวันที่ฟ้าเปิดมีแสงแดดก็จะเห็นเยอะมากนะครับ แต่สภาพอากาศที่ผมไปวันนี้ก็ครึ้มๆหน่อย แต่ก็เห็นเยอะแล้วนะครับ ถือว่าพอใจมากนะ เทศกาลดูผีเสื้อของอุทยาน ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะจัดให้เข้าดูตั้งแต่ เย็นจนถึงค่ำนะ ก็มักจะจัดช่วงกลางปีของทุกปีครับ และนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติปางสีดาสระแก้วไปมาไม่ยากครับ จากสระแก้วแล้ววกกลับเข้ามาปราจีนบุรีครับ และผมก็พาทุกท่านมาถึงที่
วัดเนตรรัตนาราม
วัดล้านหอย หรือวัด
เป็นวัดที่
รัตนเนตารามครับ
โบราณวัตถุนะครับทำจากหอยซะส่วนมากครับอย่าง
ที่จังหวัดปราจีนบุรีตั้งอยู่ในอำเภอนาดีนะครับ
ตรง
เป็นวัดชื่อดังที่ขึ้นชื่อมายาวนานเกี่ยวกับ
พระ ห้าพระองค์นี่นะครับ หอยล้วนๆเลยนะคุณผู้ชม
นอกจากสิ่งก่อสร้างสวยงามที่เห็นมานี้นะครับทางบริเวณรอบๆวัดยังมีทุ่งนากว้างนะครับ
โอ้คือสวยคืองาม
ให้เดินไป ยังซุ้มไม้ไผ่ได้เซลฟี่ได้ด้วยครับ
นี่ค่ะ ความละเอียดละใจนะครับ ของสถานที่ แห่งนี้ นี่ เปลือกหอยนะครับโอ้
ประวัติวัดแห่งนี้จาก
ดีมาก
traveltoid.net ครับ โดยคุณนุกพิเดช บอกว่าวัดแห่งนี้เป็นการนำเอาเปลือกหอยกว่าล้านตัวมาประดับตกแต่งในงานสถาปัตยกรรมของวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหอพระแก้วสามฤดูและประติมากรรมทางพระพุทธศาสนา พระพุทธรูปต่างๆ หรือแม้แต่พญานาค ดูแล้วก็มีความสวยงามอลังการสุดๆ และนี่ก็คือวิวมุมสูงของทางวัดครับ พระพุทธรัตนมงคลพิชิตมาร อลังการสุดๆ
สวยมากคุณผู้ชม องค์เนี้ย ดูดิ โอ้โห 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 งานละเอียดอะไรขนาดนั้น
งานสถาปัตยกรรมต่างๆ ทั้งวิหารมณฑปและหอระฆังตกแต่งด้วยเปลือกหอยหมดเลยนะครับ พามาดูวิหารสมเด็จองค์ปฐม
วิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ที่ โอ้ทำจากเปลือกหอยละลานตานะครับ สวยมาก อะไรเช่นนี้
ทั้งหมดนี้เป็นผลงานที่สร้างมาจากท่านเจ้าอาวาสและพระลูกวัด
โอ้
รวมถึงชาวบ้านช่วยกันนะครับ
โอ้
โดยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความคิดที่ว่าท่านได้ไปพบหอยแครงถูกทิ้งเยอะแยะมากมาย
แต่อยู่หลบมุมหน่อยนะครับ
นานหลายเดือนหลายปี แต่ก็ยังคงสภาพเดิมไม่ผุพัง
ร้าน หอย
เลยเอาแนวคิดนี้เนี่ยมาใช้ในการตกแต่งสวยงามต่างๆภายในวัดครับ ถือว่ามีเปลือกหอยหลากหลายชนิดมารวมกันอยู่ที่นี่เพื่อความสวยงามอย่างลงตัวของโบราณสถาน และจะอยู่สืบไปแบบยาวนาน และนี่ก็คือวัดล้านหอย อำเภอนาดี ปราจีนบุรี ไปมาไม่ยากครับ สวยงามมากๆ ปะ และได้เวลาวกกลับเข้ามาสู่เมืองปราจีนบุรีครับ ซึ่งก็ มาพักแถวๆใกล้ๆกรุงเทพกับที่พักที่ชื่อว่า เดย่าเบส หรือเดย่าแกลมปิ้งครับ ซึ่งก็จะเป็นที่พักที่มีพื้นที่กว้างขวางนะ
ครับที่พักของเราคือเดย่า
แล้วก็ จะมีหลายโซนนะครับ ทั้งโซนที่เป็นตึกและโซนที่เป็น บ้านเป็นหลังเป็นหลังแบบนี้นะ และผมก็ได้เข้าพักที่บ้านเป็นหลังแบบนี้ครับ
วันนี้ผมได้ห้อง G01 นะครับไปเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็ นี่ ริมน้ำริมใจเล็กๆน้อยๆ เราก็จะเจออ่างอาบน้ำก่อนนะครับลำดับแรก ปึ๊บ หน้าจั่ว เราก็จะอย่างนี้ ปึ๊บจะ นี่คือหน้าห้องนะคุณผู้ชม ก็ข้างใน จะเป็นอย่างนี้ โอ้กว้าง
ในราคาประมาณ 3,700 บาท ก็ ถือว่าใหญ่และกว้างขวางมากนะครับ ห้องน้ำก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนดีในแบบห้องส้วมแบบนี้กับห้องน้ำที่อาบน้ำข้างหลังนะครับ ก็จะ เป็นแนวๆนี้ท่ามกลางธรรมชาตินะ ในส่วนที่เป็นของตึกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สระว่ายน้ำ ก็โอเคนะ ไม่แคบเลย
และนี่แหละครับก็คือเดย่าเบสที่พักที่เขาบอกว่าคุ้มค่าราคาที่จ่ายนะมีหลายคนบอกก็บรรยากาศก็อย่างนี้เลยนะครับก็ สวยงามร่มรื่น
ส่วนรีวิวรายละเอียดของที่พักแห่งนี้นะครับ ผมจะทำแยกเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นเกี่ยวกับที่พักแห่งนี้เลยนะครับ ก็ เป็นคลิปถัดไปนะ แล้วก็มา ขี่รถเล่นในตัวเมืองปราจีนบุรีครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเมืองที่สวยงามนะครับ
นี่โรบินสันไลฟ์สไตล์ปราจีนนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ
แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูหิ่งห้อยยามค่ำคืนในค่ายทหารครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังจะมาดูหิ่งห้อยยามค่ำคืนในค่ายทหารนะครับเขาบอกว่า เป็นสถานที่ที่ ดูได้ชัดเจนมาก เดี๋ยวเรามาดูว่าจะดูได้ชัดเจนจริงหรือเปล่านะครับ
มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าสถานที่แห่งนี้ มีหิ่งห้อยเยอะมากให้เข้าชมในยามค่ำคืนนะครับ
iPhone น่าจะถ่ายได้นะวิดีโอกลางคืน คิดว่าน่าจะได้โห เยอะมาก คุณผู้ชม เห็นปะเห็นปะอุ้ยเนี่ยกระพริบเต็มเลยอ่ะ ข้างในอ่ะ อุ้ย หิ่งห้อยจริงด้วย
ที่กระพริบกระพริบที่เห็นในคลิปนี้ก็คือหิ่งห้อยทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขนาดกล้องผมบ้งนะยังถ่ายได้ประมาณนี้ ถ้ากล้องสวยๆนี่คือชัดมากนะครับ
ตรงนี้ยิ่งเป็นดงเลย นี่ หิ่งห้อย อุ้ย มีจริงด้วยมีจริงด้วย
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงาม ใครจะมาก็มาได้นะครับ สถานที่แห่งนี้เลย
และนี่ก็คือเทศบาลเมืองปราจีนบุรีครับ เอา นี่ และที่ผมจะมากินวันนี้คือข้าวต้ม5พลัง
ผมพามากินข้าวต้มรอบดึกครับ ที่ชื่อว่าข้าวต้ม5พลัง ก็ผม search ในอินเทอร์เน็ตนะ ร้านนี้ก็จะขึ้นร้านแรกๆในตัวเมืองปราจีนนะครับ ก็มีผักบุ้งไฟแดง กระเพาะปลาผัดแห้ง
ลืมกดเนี่ยเห็นไหม กระเพาะปลาผัดแห้งนะครับเมนูนี้
เคยสงสัยกันไหมว่าเวลาเราไปกินข้าวต้มรอบดึกนี่เราจะชอบสั่งเมนูผักบุ้งไฟแดงนี่เป็นที่นิยมเนาะ
นี่นะเป็นกระเพาะปลาผัดแห้ง จิ้มลงไปแล้วก็
รสชาติโดยรวมโอเคดีเลย ก็สมแล้วครับที่รีวิวเยอะนะครับร้านนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น อีกอย่างที่สั่งครับ ส่วนบรรยากาศที่พักในยามค่ำคืนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ลำธารที่ไหลผ่านหลังที่พักเนี่ยก็อาจจะ แห้งนิดหน่อย เนื่องจากยังไม่เข้าหน้าฝนเต็มๆนะครับ นี่คืออ่างจากุชิจากุใจนะครับ ก็หลากสีสันให้เราได้ลงแช่นะครับ
ที่เดยาแคมปิ้งแห่งนี้นะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะ ก็จะมีอ่างสวยๆแบบนี้ให้เราลงแช่นะครับ พร้อมกับรีสอร์ทที่บรรยากาศดีๆแบบนี้เป็นส่วนตัวนะครับ สะอาดสะอ้านบรรยากาศร่มรื่นด้วยนะครับ ก็ใครจะมาก็มาได้นะครับ ที่นี่เลยนะครับ ไปมาไม่ยากครับ สวัสดีครับ
โอเค แช่กลางคืนเสร็จแล้วก็จะมาแช่ยามเช้าต่ออีกรอบครับ ก็เพื่อได้เสพบรรยากาศเต็มๆนะ วันที่ไปฝนตกตกหยุดหยุดทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับฤดูฝนที่ดีมาก ส่วนอาหารมื้อเช้าคร่าวๆหน้าตาก็จะ ราวๆนี้ครับ ส่วนรสชาติก็ถือว่าดีเลย มาปิดท้ายที่วัดแห่งนี้ครับ วัดแก้วพิจิตร พระอารามหลวงครับ ก็จะเป็นวัดที่มี สถานที่กว้างขวาง แล้วก็มีหลายสิ่งต่างๆให้เยี่ยมชมนะครับ ซึ่งผมก็มาอันดับแรกคือถวายสังฆทานก่อนนะ
หลวงพ่อครับ ผมถวายสังฆทานได้
วัดสร้างขึ้นในปี 2422 ครับ ก็จะมีการบูรณะใหม่อยู่เรื่อยๆนะ ถือว่าตกแต่งได้ดีเลยแหละ ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีสถานที่กว้างขวางติดริมน้ำนะครับ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์สมัยร.5 ด้วยนะ ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลย เก่าแก่และขลังมากนะครับ ตึกขาวๆนี่นะ ผมก็ถ่ายรูปไปหลายรูปเลยครับ เป็นความทรงจำดีๆก่อนกลับนะ ถือว่าเป็นทริป เริ่มต้นฤดูฝนในภาคตะวันออกที่ดีมากๆสำหรับผมนะครับ ก่อนกลับก็ขี่รถในตัวเมืองปราจีนอีกครั้ง และเราก็จะเห็นคาเฟ่อเมซอนที่ตกแต่งได้สวยงามนั่น บ้านทรงไทยหลังนั้นนะครับ ที่ก่อนขึ้นสะพานนะ นั่นคือคาเฟ่อเมซอนนะครับ ซึ่งก็น่านั่งมากแต่ว่าเวลาไม่ได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องกลับกรุงเทพแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบคลิปนะครับ ติชมกันมาได้เลยในคอมเมนต์นะ ทริปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนต่อ ไปกันต่อนะครับ สวัสดีครับ